สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการใช้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ซ่อนอยู่ใน Google Drive นะครับ ก็คือ Google Doc นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Google เอกสารนั่นเอง นะครับ โดยเราสามารถใช้งานได้ ง่ายมากนะครับ แล้วก็สะดวกรวดเร็ว เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับตัวโปรแกรม Microsoft Office เลย นะครับ เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็มาลอง ดูเลยละกันว่าเราจะเรียกใช้ตัวแอปพลิเคชัน Google เอกสารหรือว่า Google Doc ได้ยังไงนะครับ ก็ให้เราไปที่ปุ่มใหม่ นะครับ แล้วก็เลือกเอกสาร นะครับ ตัว Google Drive นะครับ ก็จะทำการเปิด หน้าใหม่ขึ้นมาให้ นะครับ เอาละครับ ตามที่บอกนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวโปรแกรม Microsoft Office เลย นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราถนัดแล้วก็ใช้งานกันมาจนเคยชินแล้วนะครับ ก็การใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะไม่แตกต่างกับตัว โปรแกรม Microsoft Office Word เลยนะครับ แต่ข้อดีของตัว Google เอกสารหรือว่า Google Doc เนี่ยนะครับ ก็คือมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเซฟงาน เพราะว่าเวลาที่เราพิมพ์งานไปเนี่ยนะครับ ตัว Google Drive นะครับ ก็จะทำการเซฟงานให้เราโดยอัตโนมัติ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันสักนิดหนึ่งก่อน นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีข้อความนะครับ ก็ให้เราทำการ drag เมาส์ก่อนนะครับ แล้วก็ลอง เลือกสี นะครับ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนขนาดนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลย นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเลือกฟอนต์นะครับ ตัว Google Drive เนี่ยนะครับ ก็จะทำการ เรียกฟอนต์นะครับ ที่เป็น ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทยขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่เจอฟอนต์ TH สารบัญ นะครับ แต่จากที่ได้ยินมานะครับก็คือ Google Drive เนี่ยนะครับรองรับฟอนต์พวก TH สารบัญแล้ว นะครับ โอเคครับสำหรับการบันทึกงานนะครับสำหรับการบันทึกงานนะครับ ก็ให้เรา สังเกตดูท่านด้านขวามือนะครับ จะเห็นบอกว่าเป็นเอกสารไม่มีชื่อ นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเลย นะครับ ตัว Google Drive เนี่ยนะครับ ก็จะทำการตั้งชื่อให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ หากเราไม่ต้องการนะครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรม Microsoft โทษทีนะครับ Google เอกสารเนี่ยนะครับ เราสามารถไป ศึกษาเองได้นะครับ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยนะครับ ใช้งานไม่ยากเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ